Dream Mill ดอก end mill ที่ใช้การเดินแบบ Helical Interpolation ในการทำรู และยังสามารถขยายรูให้ได้ขนาดตามที่ต้องการอีกด้วย Dream Mill เป็น tool 3 ฟันดีไซน์พิเศษ มาพร้อม Center Oil Hole ช่วยระบายเศษ เหมาะกับงานอลูมิเนียม เป็น end mill สำหรับการทำรูจาก Iwata Tool ผู้เชี่ยวชาญในการผลิตเครื่องมือตัดจากประเทศญี่ปุ่น Dream Mill ออกแบบให้เหมาะกับการกัดแบบ Helical Interpolation สามารถเดิน Ramping Angle ได้สูงสุดถึง 15 องศา และการกัดงานจะมีแรงตัดเฉือนในแนวแกน Z เกือบจะเป็นศูนย์ ซึ่งแรงในแนวแกน Z มีผลอย่างมากกับชิ้นงานที่บาง เพราะสามารถเจอปัญหาการโก่งตัวได้ในขณะทำการตัดเฉือน Dream Mill จึงเป็นตัวเลือกสำคัญสำหรับนำไปใช้ในงาน Robot Machining ดังตัวอย่างนี้ครับ Dream Mill มี DLC Coating ทำให้ทำงานกับวัสดุนอกกลุ่มเหล็ก หรือ Non-Ferrous ได้เป็นอย่างดี ไม่ว่าจะเป็นอลูมิเนียมอลลอย copper และพลาสติก โดยที่ Dream Mill จะลดการเกิดครีบก้นรูอีกด้วย Center Oil Hole เป็นรูน้ำที่มาจากตรงกลาง ช่วยไล่เศษได้ดี แม้เข้าไปทำงานในพื้นที่แคบและลึก จากข้อได้เปรียบในการระบายเศษที่ดีทำให้สามารถเดินงานได้ในฟีดสูงอีกด้วย หากคุณกำลังมองหา tool ที่สามารถทำรูที่มีขนาดหลากหลายได้ภายในดอกเดียวจากการปรับโปรแกรม ต้องการลดจำนวน tool ในแมกกาซีนของเครื่องจักร เพื่อรองรับการผลิตงานที่หลากหลายรูปแบบมากยิ่งขึ้น Dream Mill จาก Iwata Tool ช่วยคุณได้ครับ